สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมารีวิวนะจ๊ะรีวิวน้ำพริกนะจ๊ะ น้ำพริกแก้วแซ่บนะจ๊ะเขาบอกอร่อยมาก แซ่บเวอร์นี่น้ำพริกนรกนะคะน้ำนรกปลาย่าง อืมข้าวกล้อง แซ่บมากทุกคน ผัก อืม ทุกสิ่ง สำหรับใครที่อยากลดน้ำหนักนะคะ ซื้อน้ำพริกไป ไม่แพงค่ะกระปุกละยี่สิบบาท ปุกละยี่สิบ ผักไข่ ทุกคนแซ่บ สุดยอด สั่งได้นะจ๊ะ ทำกับมือ วัตถุดิบสะอาดแน่นอนนะคะ ก็บอก บ๊ายบาย